ผมได้มีโอกาสคุยกับ CEO หมื่นล้านคนหนึ่งมานะครับชื่อว่าพี่ยงยุทธชัยพรหมประสิทธิ์พี่ยงยุทธให้ข้อคิดมาข้อหนึ่งแล้วผมชอบข้อนี้มากๆนั่นก็คือ work life balance ครับแต่ว่าคำว่า work life balance ของพี่ยงยุทธเนี่ยไม่ได้หมายถึงหน่วยวันของพี่ยงยุทธ work life balance เหมือนกันครับแต่ว่าในหน่วยระยะยาวหรือว่าในหน่วยหลายปีพี่ยงยุทธแยกแยะระหว่างคำว่าทำงานเสร็จกับทำงานสำเร็จให้แยกออกจากกันคนที่ทำงานเสร็จครับก็คือเสร็จงานวันนี้กลับบ้านแต่พี่ยงยุทธทำงานเสร็จเหมือนกันนอกเวลางานเป็นอะไรที่บ่อยมากครับสำหรับพี่ยงยุทธที่จะเข้าไปถามหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานในแผนกอื่นๆหรือว่าเอาไอเดียเข้าไปเสนอทำการบ้านมากกว่าคนอื่นๆจนในที่สุดหลายๆโครงการที่พี่ยงยุทธไปมีส่วนร่วมเนี่ยผลลัพธ์ออกมาได้ดีกว่าที่ตั้งเป้าไว้ซะอีกจนปัจจุบันบริษัทของพี่ยงยุทธนะครับเราจะรู้จักกันในชื่อคอนโดสโคปซึ่งเป็นคอนโดระดับ high-end บางครั้งผมถึงกับสงสัยว่าเฮ้ยราคาเนี้ยขายได้ยังไงอย่างเช่นสโคปหลังสวนนะครับแพงที่สุดไปเนี่ยตารางเมตรละหนึ่งล้านบาทแต่พี่ยงยุทธบอกว่าเรื่องนี้เราเข้าใจผิดไม่มีคำว่าแพงถ้ามันดีพอเช่นคอนโดระดับนี้เนี่ยโอเคเขาอาจจะต้องมีแม่บ้านแต่ว่าคอนโดที่ตารางเมตรละหนึ่งล้านบาทอย่างเงี้ยโอ้โหจะมาซื้อห้องให้แม่บ้านเนี่ยเศรษฐีก็อาจจะคิดแล้วคิดอีกพี่ยงยุทธก็เลยได้ออกแบบห้องแล้วก็ออกแบบให้มีลิฟต์ส่วนตัวมีลิฟต์แยกสำหรับแม่บ้านสร้างหอของแม่บ้านเพื่อให้คนที่ซื้อคอนโดของเขาเนี่ยได้มีชีวิตที่ไร้รอยต่อสะดวกสบายกับทุก element จริงๆผมก็เลยเข้าใจแล้วว่าที่เขาบอกว่าอยากจะขายราคาแบบโรลส์รอยก็ต้องออกแบบบริการให้ได้แบบโรลส์รอยคืออะไรนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากพี่ยงยุทธนะครับ